ผมคือ BosChoo พนักงานในบริษัทเกมแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย นี่เป็นค่ำคืนที่ยาวนานมาก แล้วผมกำลังจะกลับบ้าน ทุกคนก็คงกลับไปหมดแล้วสินะ แล้วอันนี้คืออะไร This is too much นี่มันเกินไปนะ ฉันทำงานแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เงินเดือนมันก็น้อยเหลือเกิน แถมฉันยังรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกด้วย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม เออทำไมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะต้องเขียน report รายงานก่อนที่จะกลับบ้านอ่า right mouse เพื่อที่จะ sit down โอเคครับ set up status เรากำลังอะไรอะเรากำลังจะ อ๋อปริ้นงาน โอเคปริ้นงาน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันน่าจะต้องไปเอากาแฟในห้องครัวสักหน่อย โอเคครับ ไปห้องครัว โอ้โห บริษัทมึงมืดจังวะ Where is ห้องครัวครับ ผมจะตรงไปก่อนแล้วกัน หุยอ๋อ นี่ห้องคนอื่นนะครับ เราจะต้องทำโปรเจกต์ของเราให้เสร็จจนถึงวันพฤหัส เรามีหลายงานต้องทำ โอ้โห นี่คือบริษัทสร้างเกมนะครับ แล้วห้องครัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ห้องพวกนี้น่าจะเป็นห้องของพนักงานทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอห้องครัวเลย ผมคิดว่าอาจจะเป็นห้องสีเหลืองๆอันนั้นก็ได้ เดี๋ยวไล่ปิดประตูก่อน อันตราย <laughs> Take a coffee from the kitchen โอเค นี่น่าจะเป็น kitchen หรือเปล่า แต่มันโล่งไปนะ อันเนี้ยไม่น่าเป็น kitchen แล้วแหละ เออ แล้ว kitchen อยู่ไหนวะเนี่ย มืดตึ๊ดตืออ้าว มีไฟฉายด้วยอีเวนเรากลับไปที่ เอ่อ ห้องอื่น ห้องเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ห้องเราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ กลับไปอีกฝั่งหนึ่งเผื่อจะเจอ kitchen อันไหนคือห้องครัว เราเดินอย่างมั่วเลยครับตอนนี้หลงแล้วอย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย อ่า ห้องน้ำ นี่อะไรครับ เบอร์เกอร์อยู่ในห้องน้ำเหรอ คลาสสิกบ๊อบ <laughs> หยิบไปกินได้ไหม ไม่ได้อีกแล้ว อุ้ยตกใจ เอห้องน้ำ นี่ก็น่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายหรือเปล่า อ้าว อันนี้เป็นแอปเปิลเฉยเลย เออไม่ใช่มะเขือเทศ เปิดดูซิมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ทุกอย่างดูปกติดี อันนี้คือห้องน้ำ แล้วนี่ล่ะ อ่า นี่คือห้องครัวครับผม มีพิซซ่าด้วย โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย น้ำอัดลม เนื้อ <laughs> กินกันแล้ว โอ้โห เขียนเลยว่า coffee โอเคครับ เอา coffee ไป ใครชงมาให้กูเนี่ย เออ มีข้อความด้วยนะครับ ทำไมอาหารถูกวางทิ้งไว้แบบนี้ นี่มันแปลกมากเลย อเล็กซ์กินแซนด์วิชไปวันนี้ แต่ทำไมมันยังอยู่ตรงนี้อ้าวเหรอ กูไม่รู้ เออกลับไปเอา report นะครับ อันเดิมที่เราเพิ่งปริ้นไว้ โอเค ทางนี้หรือเปล่าวะ ห้องไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นห้องนี้นะครับ โอเค report ผมปริ้นมาหรือยัง เสร็จแล้วปริ้นแล้วนั่งลงอ้าวแล้ว report กูอยู่ไหน เออ เออ อะไรเนี่ย <laughs> มันอ่านว่าอะไรวะ out get out เหรอ get out of the get out of the exit ผมว่าน่าจะใช่หรือเปล่า ให้หนีไปทางออกเหรอ โอเค What is this นี่คืออะไร ฉันคิดว่ามีใครกำลังแกล้งฉันอยู่ ใครกำลังแกล้งเราวะ ค้นค้นหา ค้นหาทางค้นหาพื้นที่ อ๋อ search the area เมื่อหลายวันก่อน ฉันไปเยี่ยมญาติ เอริก เขาพูดว่าฉันควรที่จะพักผ่อนมากกว่านี้ แล้วก็ให้ยาฉันมา ฉันกินมันเข้าไปแล้วก็คิดว่ามันน่าจะช่วยให้ฉันหลับได้นะ จากนั้นฉันก็รู้สึกแปลกๆ เห็นอะไรไปเรื่อย ในสถานที่ที่มันไม่ควรจะมี เห็นอะไรครับ เห็นอะไรเหรอครับ เราต้องสำรวจไปทุกห้องเลยใช่ไหม โอ้โห แล้วทุกห้องมีจดหมายหมดเลยนะครับ โอเค นี่คือบริษัทเกมจริงด้วย อเล็กทำตัวแปลกๆ ครั้งที่แล้วที่ฉันเจอเขา ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เออ มันเกิดอะไรขึ้นกับอเล็กซ์ครับ ทางซ้ายนะครับเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว ทางขวาผมยังไม่ได้เดินไปนะครับ เดินไปดูดีกว่า ว่าจะไม่อารีมีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะเขาเปิดอะไรอ่ะ บ้าอะไรกันเนี่ย อยู่ดีไฟก็ดับ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกเห็นรูปร่างแปลกๆนะครับ มีชีวิตขึ้นมา หลังจากที่ฉันกินยาเข้าไป เออ รูปร่างแปลกๆ มีชีวิตขึ้นมาหลังจากที่กินยาเข้าไปคืออะไรวะ แล้วนี่คือน่าจะเป็นห้องพักนะครับ อ่ะโอเคไปต่อ ตอนนี้ไฟดับแล้ว ฝั่งนี้คือห้องครัว นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะใช่ มาทางนี้ ตรงนี้คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำดูแล้ว ห้องครัวยังยังมีอยู่เหมือนเดิมไหม โอเค ยังเป็นข้อความเดิมนะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม อุ้ยขนลุกครับ เหมือนเราอยู่ในที่มืดๆคนเดียว สยอง อ่า อันนี้ก็ยังเป็นข้อความเดิมครับ เขาให้ search the area ค้นหาพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ค้นหาอยู่ มันก็ดูเป็นปกติอยู่นะ ไม่มีอะไรแปลกไปนะ อุ๊ย อะไร อันนั้นคืออะไร อันนั้นคือบ้าอะไรเนี่ย เออ จุดแดงๆ คืออะไรครับ มีแสงด้วย เดินไปไม่ได้ครับ ติด เออ แล้วผมควรทำยังไงดีครับ เข้าห้องตัวเองเหรอ เอากาแฟมาให้มันกินเหรอ หรืออะไร แล้วกาแฟกูไปไหนแล้วเนี่ย ยังอยู่เลยครับ เอ๊ะไฟดับ ไอ้คอมกูหาย เฮ้ย That should be a clue of how get out of here น่าจะเป็น อ๋อ ก็นี่ไงที่ผมอ่านเข้าไปใช่ไหม ก็คือแบบว่า get out of there of the exit ใช่หรือเปล่า เหมือนเขาบอกว่ามันจะเป็นหลักฐานนะครับ สำหรับทางออก แต่ว่า exit โอ้โห แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ผมควรจะเดินต่อไปเหรอ สำรวจห้องอีกสองห้องนี้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เหมือนเดิมนะ เหมือนจะเป็น ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม โอเคงั้นห้องทำงานสี่ห้องเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เอ๊ะ หายไปหรือยังไอ้แดงๆอู้ยังอยู่นะครับ ผมไม่รู้ด้วยมันคืออะไรนะ แต่เราไปที่ห้องครัวอีกรอบนึงแล้วกัน เอ๊ะ เหมือนน้ำหยดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ห้องครัว ห้องครัวเคลียร์นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่คอมกูหายไปไหนเนี่ยตะเกีย หายไปเลยนะ ห้องน้ำเคลียร์นะครับ Get out through the exit หรือเปล่า ออกไปจากที่นี่ ด้วยทางออก เอ่อ ทางออก ทางออกฉุกเฉินเหรอ นี่หรือเปล่า อ่า นี่ไง นี่คือทางใหม่นะครับ ปิดประตูก่อน โอ้โห ไม่มีประตูด้วย ห้องนี้ อ่ะ ทีละห้องแล้วกัน อันนี้เหมือนจะเป็นห้องเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ห้องนี้ล่ะ เอ้า นี่คือห้องเราเหรอ แสดงว่าผมเดินกลับไปผิดห้องเหรอ เฮ้ย อันนี้คือห้องกู แล้วตะกี้ห้องใครวะ ที่ผ่านมาคือเราเข้าผิดห้องมาโดยตลอด มีจดหมายอะไร ฉันหวังว่านี่จะเป็นแค่ความฝันนะ โอเค หรือว่า หรือว่าจริงๆแล้วคือ เราไม่ได้เข้าผิดห้องแต่ว่าทุกอย่างมัน เปลี่ยนไปหรือเปล่า เดินต่อแล้วกัน เออว่ะมันเหมือนเป็นลูปอีกแล้ว อุ๊ย เหมือนมีเสียงเดินนะครับตะกี้ที่ไม่ใช่เสียงเรา ห้องนี้ยังเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม I don't think I'm alone here ฉันไม่คิดว่าฉันอยู่ที่นี่คนเดียว เฮ้ย เหมือนผมจะได้ยินเสียงนะ แต่ว่าไม่มั่นใจครับ อ่า ตรงนี้มีทางให้เดินต่อไป แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสำรวจทางซ้ายก่อน นี่คืออะไรวะ อ๋อ ไม่มี นี่คือห้องครัว น่าจะเหมือนเดิมนะ แต่มีข้อความครับ อาหารไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว เออ ใช่ อาหารไม่อยู่แล้ว แล้วนี่ล่ะ ยังมีแอปเปิลอยู่ไหม ไม่ใช่แอปเปิลมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ไม่มี เบอร์เกอร์ล่ะ เบอร์เกอร์ก็ไม่มี งั้นเราเดินต่อไปเลยแล้วกัน Find a way out นะครับ Objective เราเป็นหาทางออกแล้วตอนนี้ แดงอีกแล้วแดงอีกแล้ว มันคืออะไรวะเนี่ย ดวงตาประหลาด เฮ้ยมันวนเป็นวงกลมแล้ววะ ตกใจหมดเลยไอ้เวน กำลังจะพูดเลยโอ้โหใจหายใจคว่ำใจคว่ำใจหาย ไอ้บอกนะว่าตรงนี้ก็มีอ่ะ จะซึมไม่ซึม ซึมไม่ซึม โอ้โห จะตุยตะกี้ กำลังคิดอะไรอยู่เพลินๆกำลังจะพูดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ทางมันอ้าวทางตันแล้วครับ เอออันนี้คืออะไรอ่านว่าอะไรอ่ะ too late สายไปแล้วสายไปแล้วอะไร กลับบ้านสายไปเหรอก็ก็กูทำงานอยู่ไงเพื่อน ผมผิดอะไรครับ too late too late มีข้อความสีแดงนะครับเขียนว่า too late สายไปแล้วสายอะไร กูทำอะไรผิด ไปต่อก็ได้ ผมต้องกลับไปทางเดิมนะครับที่มีพวก อ้าวนี่ก็ too late อีกแล้วปะเนี่ยไม่ใช่ทางตันแล้วครับ ตันสองฝั่งแล้ว เอาไงดีล่ะ โอ้โหมืดมากทางมืดมากแล้วก็ยาวมากด้วย ซ้ายมีอะไรไหม give up ยอมแพ้ทางขวาล่ะเดินไป give up ก่อน เอ๊ะมีเสียงกระซิบอีกแล้วครับ ไอตัวแดงๆนั้นมันคืออะไรครับไอตัวตาแดงๆนั้น เป็นทางที่ยาวมาก ตันอีกแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าตันปุ๊บจะมีข้อความใหม่เกิดขึ้นนะครับ ดูสิว่าจะมีข้อความอะไรอีกหรือเปล่า ตอนนี้เอ่อซ้ายได้อย่างเดียว ซ้ายได้อย่างเดียวตรงไป You will never get out of here แกจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่ทำไมล่ะครับ กูทำอะไรผิด อุ๊ยแต่ว่า สีขาวๆอุ๊ย ตามกูได้อุ๊ย โอ้โห The end ครับจบอย่างนี้เลยเหรอ จบอย่างนี้เลยเหรอ The Last Shift คือเราพยายามที่จะ เขียนจดหมายลาออกจากบริษัทนี้นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยเริ่มทำตัวแปลกๆนะครับหลังจากที่เราได้อ่านข้อความอะนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็เหมือนเขากำลังจะบอกเป็นในๆว่าบริษัทเกมเข้าแล้วออกไม่ได้นะ โอเคถ้างั้นก็จบแค่นี้นะครับสำหรับ The Last Shift ก็ให้ความหลอนพอสมควรเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง BosChoo ด้วยนะใกล้จะ สี่พัน Subscribe แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ The Last Shift และผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย